พี่น้อง โอ้ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายนะครับผม มาหลังจากที่เฮาลงส้มตำไปเมื่อวาน มื้อนี้ก็เลยขอจัดเป็นต้มมาม่าซะพี่น้องนะ กินง่ายๆ มื้อนี้ เป็นมาม่าญี่ปุ่น มาม่าเกาหลีเนาะพี่น้อง เป็นมาม่าแห้ง นี่ ใส่นี่พี่น้อง นี่ โอ้ นี่ลงสิเลยพี่น้อง ขออนุญาตกินแบบเมนูธรรมดาธรรมดา ยองพี่น้อง ยอง ยองให้มันเข้ากัน เพิ่นว่าแซ่บแฮงว่าซั่น มันสิรสชาติแบบว่ามีความเผ็ด เผ็ด เผ็ดจักหน่อยนะ นี่เฮาต้องยองให้มันเข้ากันนะพี่น้องเด้อ เขาว่ายองเข้ากันนี่มันสิได้รสชาติแบบถึงเนื้อถึงรสประมาณนี้นะ พี่น้อง โอ้ เนาะ แซ่บอีหลีพี่น้อง